แต่แดนหูฟัง 1MORE ComfoBuds Pro True Wireless In-Ear Headphone หูฟังคุณภาพดี มีโหมดตัดเสียงรบกวนได้ถึง 5 โหมด โอ้โห เยอะจังเลยอะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูว่าแต่ละโหมดมีอะไรกันบ้างนะคะ วันนี้เรามาแกะกล่องไปพร้อมๆกันว่าในกล่องที่เขาให้มาเนี่ยมีอุปกรณ์อะไรมาให้บ้างค่ะ อันนี้ที่ปอนถืออยู่นะคะจะเป็นสีขาวจริงๆแล้วเขาจะมีทั้งหมด 2 สีด้วยกันก็คือสีขาว เหมาะสำหรับสาวๆแบบเราหรือว่าใครชอบสีขาวก็แล้วแต่ได้หมดเลย หรือใครเป็นผู้ชายแมนแมนคลัสก็เลือกสีดำก็ได้ เดี๋ยวปอนขออนุญาตแกะกล่องที่เป็นสีดำนะคะ เพราะว่าสีขาวเนี่ยปอนแกะออกมาเรียบร้อยแล้ว มาค่ะ นี่ก็จะเป็นกล่องรูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะ กล่องจะเป็นแบบนี้จะบอกว่ากล่องเขาแบบทำมาดีนะ แล้วก็เปิดจะเป็นตัวดูดแบบนี้ค่ะ เปิดปุ๊บ ก็จะเจอกับตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกก่อน แล้วก็แกะพลาสติกเลย โอเค นี่นะคะ พอเปิดมาเรียบร้อยแล้ว คุณก็จะเจอหูฟังไม่มีไม่ได้นะ ต้องมีนะคะ ก็จะมีหูฟังอยู่ตรงนี้เราก็เอาออกมาก่อนปุ๊บ แล้วก็ยกอันนี้ขึ้นมา บางคนยกแล้วก็ อย่าทิ้งค่ะ เพราะว่าอุปกรณ์เขาอยู่ในนี้ แต่เดี๋ยวจะแกะกล่องอันนี้ให้ดู ระหว่างนี้นะคะ ด้านในก็จะมีอีกนะคะ เป็นคู่มือการใช้งานอันนี้นะคะ เป็นสมุดเป็นเล่มแบบนี้เลย เป็นคู่มือการใช้งาน แล้วก็มีตัว QR code อันนี้ QR code อันนี้ก็อย่าเพิ่งทิ้ง เพราะว่าคุณสามารถสแกน QR code อันนี้ แล้วก็ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน 1MORE ได้เลย สามารถดาวน์โหลดได้ทั้งผ่าน iOS แล้วก็ Android ทั้งคู่เลยนะคะ สามารถใช้งานได้ทั้ง2อย่างเลย แล้วก็เสถียรคือดีมากๆอ่ะ นี่นะ แล้วก็อีกอันนึงค่ะ ก็จะเป็นสติกเกอร์เผื่อใครอยากจะเอาไปตกแต่งเคสของคุณ หรือจะเอาไปติดอะไรใด ๆ ก็ได้ มาค่ะ ดูในกล่องนี้กันดีกว่าว่าเขามีอะไรกันมาให้บ้าง จริงๆ ก่อนที่เราจะแกะกล่องหรือว่าเปิดกล่องเนี่ย ก็ดูสัญลักษณ์จากทางด้านหน้าได้นะว่าเขามีอะไรมาให้บ้าง ก็จะมีถุงเอาไว้ใส่เคสเวลาเราพกพาไปข้างนอก แล้วก็จะมีเป็นสายชาร์จ และด้านนี้ค่ะก็จะเป็นซิลิโคน สามารถเปลี่ยนได้เพราะเขามีไซส์มาให้เปลี่ยน มีไซส์ S L แล้วก็ XL มาเปิดไปพร้อมๆกันว่าด้านในมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่นะ อันดับแรกหยิบถุงออกมาก่อน จะบอกว่าอันเนี้ยเขามีทั้งของมาให้และถุงอันเนี้ยก็เอาไปใช้งานได้จริงๆมากๆ เดี๋ยวดูในถุงก่อนนะว่าให้อะไรกันมาบ้าง ถุงนี้ถ้าใครเอาของออกเอาสายชาร์จเอาของออกมาแล้วนะคะ เวลาเราจะเนี่ยพกไปข้างนอกก็ใส่อันนี้ไปก็ได้ พกพาได้ง่าย ๆ อันดับแรกค่ะก็จะมีสายชาร์จมาให้เอาไว้ชาร์จ เดี๋ยวขอวางก่อนนะ ชาร์จกับตัวเคสแบบนี้นี่ค่ะ เอาไว้ชาร์จต่อได้เลย และยังไม่หมดยังมีตัวซิลิโคนมาให้ด้วยเผื่อขนาดของใบหูสรีระของเราแต่ละคนไม่เท่ากัน เขาก็จะมีไซส์ให้เลือก S L แล้วก็ XL นะคะ มีไซส์ให้เลือกด้านใน แล้วก็ตัวนี้ค่ะจะมีเคสให้ เคสของเขาอ่ะจะเป็นตามสีเลย เราซื้อสีไหน เราซื้อสีดำเราก็จะได้เคสสีดำ เราซื้อสีขาวก็จะได้เคสสีขาว ซึ่งเคสเขาก็จะมีสัญลักษณ์ชื่อว่า One More อยู่ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่นะคะ เคสก็จะเป็นแบบนี้ แกะกล่องให้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อค่ะว่า 5 โหมดตัดเสียงรบกวนมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูโหมดต่างๆ ว่ามีโหมดที่สามารถตัดเสียงรบกวนได้ถึง 5 โหมด เดี๋ยวขอให้ดูภายนอกก่อนว่าเวลาเปิดเข้ามาแล้วจะมีรูปลักษณะเป็นยังไงกันบ้าง ภายนอกก็จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวปอนหมุนให้ดู ที่ปอนถืออยู่เนี่ยจะเป็นสีขาว เวลาเราชาร์จก็จะชาร์จตรงนี้นะคะ มาเดี๋ยวเราก็มาเปิดกันเลยฟึบนี่นะคะ ก็จะเจอเวลาเปิดเนี่ยก็จะมีแสงไฟอยู่ตรงด้านนี้นะคะ แล้วเวลาใช้นะคะ ทุกคนจริงๆเราจะกดตรงเนี้ยปุ๊บแล้วก็หยิบออกมาก็ได้ หรือว่าจะแบบแล้วแต่คนถนัดก็สามารถหยิบออกมาเลยก็ได้ แต่ถ้าแบบมันง่ายสุดๆก็คือปุ๊บแล้วเราก็หยิบออกมา แล้วเขาก็จะมีปุ่ม reset ตรงนี้นะคะเผื่อใครอยากแบบ reset อะไรอย่างงี้ก็สามารถกดตรงนี้ได้นะคะ เดี๋ยวปอนจะมาเชื่อมต่อแล้วก็จะมาบอกแต่ละโหมดว่า 5 โหมดที่บอกเนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนได้มีโหมดอะไรบ้าง แล้วก็จะมาทดลองฟังเพลง แล้วก็เปิดอธิบายเดี๋ยวจะให้คะแนนด้วยว่าแต่ละโหมดเนี่ยสามารถตัดเสียงรบกวนได้เต็ม 10 ปอนจะให้กี่คะแนนมาค่ะ มาใส่หูฟังกันเลยดีกว่าชึบ ปริง อันนี้นะคะปอนไปมัดผมมาเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นความสวยงามของตัวหูฟังอาหันซ้าย 1 หันขวา 1 เห็นไหมใส่แล้วก็กระชับหูมากๆค่ะ ใส่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีการใช้งานกันเลยนะ นี่นะคะจริงๆอ่ะสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งสำหรับ Android แล้วก็ iOS เลยแต่ว่ายกตัวอย่างที่ปอนหยิบมาให้ดูเนี่ยจะเป็น Android นะคะ จริงๆแล้วปอนได้ทำการโหลดแอป One More Music มาเรียบร้อยแล้ว วิธีการโหลดง่ายๆนะ อย่างที่บอกว่าในกล่องเขาจะมีตัว QR code ก็สแกนปุ๊บแล้วก็สามารถดาวน์โหลดได้เลย วิธีการเชื่อมต่อนะคะ ก็ง่ายๆ สามารถเข้าไปที่การตั้งค่าค่ะ แล้วก็เลือกบลูทูธ นี่นะคะ แล้วก็เลือกบลูทูธอันนี้ปอนเชื่อมต่อไว้แล้ว ถ้าใครที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อก็เข้าไปที่บลูทูธนะคะ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อค่ะ One More ComfoBuds Pro คลิกปุ๊บมันก็จะเชื่อมต่อทันที เดี๋ยวเราจะมาทดสอบ 5 โหมดที่บอกว่าตัดเสียงรบกวนว่ามีโหมดอะไรบ้าง มาค่ะ เดี๋ยวปอนเปิดเพลง แล้วปอนจะมาทดสอบให้คะแนนในแต่ละโหมดว่าการตัดเสียงรบกวนในแต่ละโหมดเต็ม 10 ปอนให้คะแนนเท่าไหร่บ้าง นี่นะคะ ปอนเปิดเพลงเรียบร้อยแล้ว ปึ๊บ แล้วปอนก็เปิดเสียงแล้วเกือบสุดเลยนะคะ มาเดี๋ยวปอนไปที่แอปพลิเคชัน One More Music ค่ะ ตอนนี้เป็นโหมด off โหมดนี้คือปิดการตัดเสียงรบกวน คือไม่มีโหมดตัดเสียงรบกวน เดี๋ยวเราจะมา test กันว่าเต็ม 10 ตัวเนี้ยให้คะแนนเท่าไหร่ เสียงรบกวนมาค่ะ พอ ถ้าโหมด off อันเนี้ยจะได้ยินเสียงรบกวนอยู่นะ แต่แบบเสียงที่เรียกเข้ามาไม่แค่อาจจะได้ยินแบบแววๆยังพอได้ยินเสียงอยู่บ้าง มาโหมดต่อไปค่ะ คือโหมด Strong อันนี้คือเป็นโหมดที่แบบตัดเสียงรบกวนแบบขั้นสุด มา โหมดนี้นะ เอาตรงๆนะทุกคน ถ้าเต็ม 10อ่ะให้คะแนนในการตัดเสียงคือเต็ม 10 เลย แทบใช้คำว่าไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย สักนิดเดียว ได้อาจจะแบบนิดเดียวเท่านั้น นี่คือโหมด Strong นะ เต็ม 10 ให้ 10 เลย ต่อมาค่ะ โหมด Mild โหมด Mild เนี้ยปอนคิดว่าน่าจะเหมาะสำหรับคนที่ อยากได้ยินเสียงรบกวนอยู่บ้าง นิดๆ เสียงรบกวนมาค่ะ สำหรับโหมด Mild ถ้าให้ คะแนนเสียงรบกวนปอนให้สัก 7 ละกัน 7 เต็ม 10 ได้ยินเสียงรบกวนแบบแววแววได้ยินบ้างนิดๆนี่นะ อันนี้สำหรับโหมด Mild นะคะ และต่อมานะคะคือโหมด Pass Through ค่ะ มาเสียงรบกวนมา พอค่ะ ชัดแจ๋วแหววเลยนะคะ โหมดนี้คือดียังไง แล้วก็เป็นข้อดีของเขาเลยนะ โหมดนี้สำหรับเวลาเราอยู่ข้างนอกหรือว่าบางคนเนี่ยเขาใส่หูฟังตลอดเวลา แล้วก็ใช้ชีวิตเดินข้ามถนนอะไรไง ถ้าสมมุติเราเปิดแบบโหมดที่ตัดเสียงรบกวนมาก อย่างถ้าเปิดโหมด Strong เวลาเราจะข้ามถนนหรือเราจะทำอะไรเราจะแทบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลย เพราะฉะนั้นเวลาเราอยู่ข้างนอกเราสามารถเปิดโหมดนี้ได้ เพื่ออะไรเพื่อความปลอดภัยแก่ชีวิตของเรา เราจะเดินข้ามถนนเอ่ยอะไรเอ่ยเสียงบีบแตรเราจะได้เฮ้ยมีคนบีบแตรเรา มีคนเรียกเราอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้ และโหมดที่ 5 นะคะ โหมดนี้เจ๋งมากๆทุกคน เพราะว่าโหมดนี้เป็นโหมดที่ช่วยตัดเสียงลม ยกตัวอย่างนะ ใครที่จะใช้โหมดนี้นะคะ พี่ๆที่ขับมอเตอร์ไซค์บ่อยๆ เวลาเราขับมอเตอร์ไซค์บรึ๊ดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีลมเข้ามาใช่ปะหรือใครเคยเป็นไหมคืออาบน้ำเสร็จแล้วก็มานั่งหน้าพัดลมกำลังเป่าเลย นั่งอยู่หน้าพัดลมเพื่อนโทรมา คุยปุ๊บคุยไม่รู้เรื่องเลยเพราะว่าเสียงลมดังมากก็สามารถเปิดโหมดนี้ได้ หรือใครที่ต้องวิ่งจ็อกกิ้ง ออกกำลังกายยามเช้าลมก็จะโกรกเข้ามานะคะ ก็เปิดโหมดนี้ได้นะคะ ก็จะช่วยตัดเสียงลมด้วยค่ะ เมื่อกี้นะคะเราพูดถึงในเรื่องของโหมดการตัดเสียงรบกวนหรือว่าการฟังไปแล้ว แน่นอนหูฟังเขาไม่ได้ฟังอย่างเดียว เวลาเราใช้หูฟังเราก็ต้องมีการโทรศัพท์หรือว่ามีการพูดด้วยสำหรับอีกหนึ่งจุดเด่นเลยนะคะ นั่นก็คือเขาให้รูรับเสียงหรือว่าไมค์เนี่ยมาถึงรวมแล้ว 6 จุดด้วยกันก็คือข้างละ 3 จุดปอได้ทำการทดสอบเวลาเราคุยโทรศัพท์มาแล้วเหมือนเวลาเราแบบเอาโทรศัพท์ขึ้นมาคุยแนบหูแบบนี้เสียงดังฟังชัดแจ๋วมากๆทุกคนโอเค very good มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวหันให้ดูนี่ ปรึ๊บปรึ๊บปรึ๊บและถ้าใครดูคลิปนี้แล้ว อยากจะได้แล้วน้องปอน ราคาเท่าไหร่เอ่ยนะคะสำหรับราคานะคะจะอยู่ที่ 2,990 บาทนั่นเองค่ะ และวิธีการเป็นเจ้าของก็ง่ายนิดเดียวนะคะ เพียงแค่เข้าไปที่เว็บไซต์ www.tgphone.com หรือว่า Lazada แล้วก็ Shopee หรือที่หน้าร้าน TG Phone ทุกสาขาทั่วประเทศเลยค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถสอบถามผ่านทางแฟนเพจ Facebook TG Phone ได้เลยนะคะ คลิปหน้าปอนจะมารีวิวสินค้าตัวไหนอีก รอติดตามได้เลยค่ะ บ๊ายบาย